Playpark Fan Fest สองพันสิบสาม ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะมาปางก็อยู่ที่งาน Playpark Fan Fest สองพันสิบสาม by Gigabyte ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิแห่งนี้นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าวันนี้วันที่ สอง แล้วแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ภายในงานมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการประกวดคอสเพลย์นะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่า มีคอสเพลย์ที่แต่งตัวหน้าตาน่ารักกุ๊กกิ๊กกิ๊กมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะคัดเลือกจาก สิบ คนจากเมื่อวานเนี่ยเข้ามาเพื่อประกาศหาตัวตนคอสเพลย์แชมเปี้ยนที่แท้จริงภายในวันนี้นะคะ และนอกจากนั้นจ้ายังมีในส่วนของการเปิดตัวเกมใหม่ถึง สอง เกมนะคะ นั่นก็คือเกม ดี ซี Universe Online แล้วก็ Ragnarok สองอืมอย่างที่บอกแล้วนะว่า Ragnarok เนี่ยเป็นเกมในตำนานที่ถ้าคนที่เล่นเกมออนไลน์ตั้งแต่ยุคแรกๆ ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน แต่วันนี้เขากลับมาใหม่ในรูปแบบของ Ragnarok Online สอง แล้วนะจ๊ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง อยากเล่น อยากได้ของฟรี ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงมาเลยที่บูธของ Ragnarok Online สอง นะจ๊ะสำหรับคนที่รู้ตัวว่าตอนนี้เนี่ย เกรียนพอพร้อมที่จะท้าไฝว้ค่ะมาเลยค่ะตรงเข้ามาเลยนะคะ ได้มาเลยที่บูธ ดี ซี Universe Online นะคะ เพราะว่าที่บูธนั้นเนี่ยมีกิจกรรมในส่วนของ Caster ท้าไฝอยู่ ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณเกรียนจริงฝีมือเล่นดีจริง ก็ตรงเข้ามาได้ที่บูธ ดี ซี Universe Online นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราขาดสปอนเซอร์ใจดีแบบนี้นะ เราก็จะไม่มีงานดีๆแบบนี้นะคะไหนก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนอย่าง กิกะไบต์นะคะ เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เครื่องดื่ม Red Bull Extra บัตรเติมเงิน One Two Call The Mall D Sport Samsung เอ ไอ เอส และ Major Cineplex นะคะ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับสปอนเซอร์ใจดีตรงนี้นะคะ ที่ทำให้เรามีงานเกมที่รวบรวมเอาเกมดังๆนะคะ แรงเปมาไว้ที่นี่ที่งาน Playpark Fan Fest สองพันสิบสาม by Gigabyte ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิแห่งนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาปางขอตัดภาพนะคะ ให้กับทุกท่านเนี่ยไปชมภาพการแข่งขันแล้วก็บรรยากาศภายในงานได้เลยจ้า
เอาละฮะ ตอนนี้นะครับ
ครับ
กิจกรรมบนเวทีของเราจะเป็นการมอบรางวัลนะฮะ กับการนะครับมอบรางวัลครั้งแรกกับกิจกรรม YouTube Caster ท้าไฝว้นะครับ by Red Bull Extra จากบูธนะครับ
ครับ
ดี ซี Universe Online นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับสำหรับกิจกรรม YouTube Caster ท้าไฝว้ by Red Bull Extra รอบนี้นะฮะจะเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะซึ่งเป็นกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้นะฮะเปิดโอกาสให้คุณได้มาไฟนะฮะกับ YouTube Caster อย่าง Mike Guardian นะครับ Xcode อ่า Die ไฟว์ Torsion นะครับ Haru Hihi อ่าแล้วก็ Hellgate Studio ด้วยนะครับ โดยกติกาง่ายง่ายมากครับ เพียง พี วี พี นะฮะแข่งให้ชนะเหล่า YouTube Caster เท่านั้นนะฮะรับไปเลยเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท
อ่านะฮะซึ่งเราได้ทำการแข่งขันไปแล้วนะครับ
ครับ
ที่บูธของ ดี ซี Universe Online นั่นเองนะครับ
ครับผม
และได้ผู้ชนะเรียบร้อยสำหรับผู้ชนะในกิจกรรม YouTube อ่า YouTube Caster ท้าไฝว้ by Red Bull Extra นะครับ จะได้รับเงินรางวัลเงินสดนะครับ มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และส่วนที่พลาดนะครับไปกับกิจกรรมนี้ไม่ต้องเสียใจนะฮะ จะได้รับเสื้อยืดสวยๆจาก ดี ซี Universe Online ครับ
โอเคครับผมนะในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณณัฐิสิณัฐิสิรินะครับชนทิสิริสินนะครับผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครับผมขึ้นมอบขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัลบนเวทีด้วยครับ อ่าสวัสดีครับ
นี่ครับ
<laughs> คนนี้ครับ
อ๋อ
มาสวัสดีคนนี้ฮะ
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณณัฐิสิริชนทิสิริสินด้วยนะฮะ
ครับผม
เอาละครับ และผู้นะครับที่นะฮะ ได้รางวัล อันนี้คือมอบชนะเลิศเลยใช่ไหมฮะ ทีมที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรม YouTube Top ไฟว์ นะครับ
ครับ
เป็น YouTube Caster Top ไฟว์ by Red Bull Extra ได้แก่ทีม ป๊อกโก้ป๊อกโก้
ปอโก้ปอโก้
ครับ คือ
โอ้
เชิญเลย โอ้โหแต่ละคน
ใจเย็นครับใจเย็น อ่ะนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทีมปอโก้ปอโก้ด้วยฮะ
โอเค และทุกคนจะได้นะครับ gift set นะครับ จากทาง Red Bull Extra ด้วยนะครับ อ่าโอเคนะฮะ อย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ ปึ๊บ นี่ถือ อย่าเพิ่งถ่ายนะพี่ ปึ๊บ นี่ถือ ปึ๊บ อ่าถือไว้ ปึ๊บ อ่าหยิบได้นะฮะ แล้วก็สองคนนั้นไปทางนู้น ไปทางนู้น พิตตี้ก็เถิบออกไป พิตตี้ก็เถิบออกไป อ่า สองคนนั้นมาทางนี้ นี่นี่นี่อ่า
อ่า
โอเค เรียบร้อยนะครับ ผิด อันนี้ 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 โอเค
โอเคครับ
เป็นกดไลค์ไอ้เดี๋ยวตาม step กดไลค์หนึ่งทีนะครับ ใครมือว่างอ่า
ใช่ฮะ
ถ้ามือไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับ ครั้งที่สองชูไปข้างหน้านะฮะหนึ่งสองสามเย้จะได้ไม่บังป้ายนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งทีมนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะฮะ ขอขอบพระคุณนะครับ คุณณัฐิสิริชนทิสิริสินครับ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด ที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับทีมที่ได้รับรางวัลด้วย
ครับผม
สองหมื่นห้าพัน นะ
ใช่ แล้วครับ
gift set อีกต่างหาก
Playpark Fan Fest สองพันสิบสาม ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ